โอ้ โอน น้อง นุกไป นุกไปเดี๋ยวไอ้ถามก่อนนุกไปครับผมสวัสดีครับ เห็นเมียไอ้บ่ เจอุ่นอีเจอุ่นฮอดย่ำขึ้นเวทีแล้วจักมันไปใส่เดี๋ยวนี้ สิไปแต่งงาน ไอ้สิไปแต่งงาน
ฮัลโหลเจ้าพกมาหยังไม่พกมาว่าให้น้อง
เห็นบ่เห็นเมียไอ้บ่น้อง
สิไปใส่ก่อน
สิไปแต่งงาน สิไปแต่
อัน เจ้าคือแต่งหลายเทื่อแท้
เราเมาเราไอ้เล็บปากกันเราไอ้สิแต่งไม่มือนี่แหละนี่สิเขาพาขวัญเนี่ย
อันวังเทียก้อนนั่นแต่งกันแล้วป๋าแล้ว
ป่าแล้ว แมนมือนี่สิแต่งไม่ได้เลยนี่น้อง
โอ้ เบิดคำสิว่าผู้เฒ่าคบกัน
อยู่ใส่เห็นเราบ่น้องเห็นเราบ่หอ้ดน้ำขึ้นเวทีแล้วไหม
โอ ขยอนขยอนขยอน
เห็นบ่เห็นบ่
เจ้าป๋าแล้วมันบ่
ป่าเราเมาเรา
พูน
โอ
ไปกินเหล้าเมาอยู่บุญ
้ย
ไปเบิ่งดูบุญเมียเจ้านั่น
เอาเนี้ยไหนอีกเท่า ไปเม
โอ้ยนอนตั้งแต่เมื่อวานก่อนเลยเนี่ย
ตื่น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  โอ้ยมันหอดน้ำเจ้าขึ้นเวทีแล้วนี่เขาพาขวัญไปลุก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 โอ้ยเมียข่อยก็เป็นจังสิกูสิแต่งกับมึงวันนี้กูสิป๋าอีกมื้อนี่ละทำมึงล้น
เอา
โอ้ย
มากินอะไรบ่แม่
อุ้ย
กินว่าแม่ มาแม่
ไป เขาพาขวัญก่อน เขาพาขวัญเขาพาขวัญน้อง
ตึบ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 
ขอบใจอะไรขอบใจอะไร
ตึบตึบ
ไปโอ
ตึบตึบ้
ย
ตึบตึบแขกหลายว่าเมื่อแขกหลายที่
โอ้เป็นหมื่นน่ะเท่า ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
แขก ตึบ
มันกินเหล้ายี่ห้ออะไรล่ะคือต้องเมาคักแท้เดี๋ยวนี้
กิลลี่
โอ้ยลี่ยังอ่ะ
รีเจน
โอ้
อาท
ไป
ู
เท่าพุ่นอ่ะเห็นบ่คนน่ะ
พุ่นแหม่ เอาไป
แขกมางานเท่าหลายเด้
ตึบตึบอาจารย์ตึบตึบ
เดี๋ยวปีหน้าแต่งไม่อีกแต่งเมื่อนี่
ตึบค่ะตึบค่ะ
ไปเท่าไป
ตึบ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 โอ้ทุกวันปีนี้เป็นกระเทย้
โอ ยดอเท่าเอ้ย
ตึบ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 ค่ะตึบตึบ
แต่งมือนี่
โอ้
มือแรงป๋า
แขก เขาก็หลายเลยแขกเขาไม่ได้แขก
เป็นหมื่นเป็นหมื่นเท่าเป็นหมื่นบุญอ่ะ
ฮะ แขก เสียแป๊ก
ทักทายกันพี่น้องที่มางานเขาก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แขกก็ได้ก่อนแขก
เป็นหมื่นครับมื่อนี่หมื่น
เสียแป้งไปตัวเขาอีกยังไงขึ้นได้หลายแถมมือนี่
จังหวะนี่แหละ
ฮะ
นี่แหละเจ๊คนนี่แหละ
เจ๊อ้วนมาขายอีกแล้
เอาเนี่ยเท่าเอาเนี่ยเอ้ย
ว โอ้ เอา มันเสียเวลา
ไป
ตึบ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 
จวดอาจารย์ครับผม